โอเคผมกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว biker ทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ Black Comet Channel นะครับ คิดถึงกันหรือเปล่า นี่ วันนี้ครับอากาศดีๆก็เอาลูกชายมา ล้างกันหน่อย นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่า ล้างยังไงนะครับ เคยมีคนถามพี่ล้างรถยังไงเริ่มจากอะไรก่อนนะครับ ใช้อะไรล้างบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมให้ดูอุปกรณ์กันแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับผมก็อุปกรณ์คร่าวๆมีประมาณนี้จริงๆมีแปรงล้างโซ่อีกอันนะครับ ก็ น้ำยาล้างรถก่อนเลยนะครับ อันนี้ ผมเลือกใช้เป็นของ Amway เนาะ คือ มันไม่มีส่วนผสมของแว็กอะนะครับ อันนี้สำหรับสีด้านนะครับ จริงๆสีเงาก็ใช้ได้นะครับ แต่บางทีเขาจะชอบใช้ที่แบบผสมแว็กมาแล้วใช่ไหมให้มันเงาๆอะไรเงี้ยแต่ว่าสีด้านนะครับ แนะนำว่าให้เลือกซื้อเป็นน้ำยาล้างรถอะไรก็ได้ที่มันไม่มี ส่วนผสมของแว็ก ทำให้มันเงาเนาะเดี๋ยวสีมันจะเป็นด่างไม่สวยนะครับ โซแนกเอามาฉีดกับไอ้ส่วนที่ บางทีมันเป็นสนิมนะครับ เช่นรูกุญแจนะครับ หรือว่า อย่างของผมเนี้ยไปเปลี่ยน ตัวยืดพักเท้า นะครับ หรือบางคนที่ใช้เกียร์โยงนะครับ ตรงเนี้ย มันจะชอบเป็นสนิมกันก็แนะนำให้ ฉีดเจ้าโซแนกหรือ WD-40 ก็ได้ครับ เนี่ยหรืออย่าง รูกุญแจนะที่มีปัญหาไขมันไม่ค่อยออก ก็ช่วยได้นะครับ อันนี้สเปรย์ล้างโซ่ นะครับ ใครจะใช้เป็นน้ำมันอะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ว่าผมสะดวกใช้อันนี้ นะครับ ค่อนข้างเชื่อถือก็ซื้อมาใช้ตั้งแต่ ซื้อรถแล้วนะครับ อันนี้สเปรย์เคลือบโซ่นะครับ อันนี้ผมเอามาลองใช้ต่อ ผมอยากลองเทียบกับเจ้าไอ้ จาระบีขาวอะว่าอันไหนมันทนกว่ากัน แต่จากที่ลองใช้อะ จาระบีขาวอะเหมือนมันจะ อยู่นานกว่าในความรู้สึกผมนะ อาจจะด้วยที่เราเห็นด้วยแหละว่ามันเป็นสีขาวนะครับ แต่เจ้าตัวเนี้ยข้อดีของมันก็คือ ใส นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้โซ่แบบโซ่แต่งอะสีทอง สีแดง สีเขียว หรือว่าดำหมุดทองเนี่ยใช้แบบเนี้ยดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไร มันใสอะมันทำให้เห็น ดีเทลของโซ่กว่านะครับ แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสประหยัดงบใช้จาบีขาวดีกว่าครับ ส่วนอันนี้ สีสเปรย์เคลือบสีด้านนะครับสำหรับใครที่ถามว่า ใช้แว็กไม่ได้ เราจะใช้อะไรดีนะครับก็แนะนำเป็นตัวนี้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เคลือบเจ้าตัวนี้เสร็จมันให้ผลลัพธ์ยังไงให้ดูผลลัพธ์เดิมก่อน นี่ยังไม่ล้างนะโอเคเดี๋ยวเรามาล้างรถกันเลยดีกว่า โดยเริ่มจากการตั้ง stand ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตั้ง stand ไงนะครับ โอเคครับ step ต่อมานะครับปกติผมจะฉีดน้ำก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาเจ้า ว้าวนะครับของลูป71มาฉีดสเปรย์นะครับก็ยังไงเดี๋ยวมาดูกันก็แล้วกันนะครับ มาโอเคครับก็หลังจากที่ ฉีดน้ำนะครับช่วยเขาเรียกว่าอะไรชำระล้างสิ่งสกปรกออกในส่วนหนึ่งนะครับคราวนี้เราก็จะมาใช้พระเอกของเรานะครับมา ใช้ในการ ล้างโซ่นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าถ้าเราไม่ใช้เนี่ยดูนะค่าประมาณเนี่ยแม่งไม่ออก ง่ายๆนะครับมันเป็นน้ำมันอ่ะเป็นจระบีที่เราเคยเคลือบไว้เนาะ เนี่ยให้ดู นะ เนี่ยมันไม่ได้ออกง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวลองดูว่าพอใช้เจ้าตัวนี้แล้วมันจะออกยังไงนะฮะ อ่ะโอเคให้ดูกันนี่ขนาดยังไม่ขัดนะครับ ออกเยอะขนาดนี้นะฮะอาจจะบอกว่าเอ้ยพี่มันยังไม่เอี่ยมเลยนะครับอันนี้โซ่เกือบ 20,000 โลนะครับ <laughs> ดูตรงนี้เป็นหลักเลยนะใส่กิ้งเลยตรงนี้ ข้างในนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราก็ขัดเอาช่วยนะครับ โดยใช้แปรงนะฮะอันนี้มันแถมมากับขวดนะครับ ถ้าเราสั่งเป็นชุดอะมันจะแถมแปรง นะก็มาขัดกัน โอเคครับอันนี้ก็ขัดไปแล้วนะครับอาจจะยังหลงเหลือซากอยู่บ้างนะครับแต่ว่าไอ้พวกขี้ดำๆเป็นก้อนๆเนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับ ก็เป็นขั้นตอนที่ใช้แรงเยอะหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราฉีดน้ำล้างออกกันนะ มาต่อไปก็ถึงเวลาของพระเอกอีกคนของเรานะครับ ก็ อันนี้ผมใช้เป็นของ Amway นะครับ Amway ผมสั่งทาง Shopee นะ <laughs> ได้ซื้อผ่านตัวแทนนะครับ ใช้ได้ทีเดียว 2-3 ปีเพราะว่าไอเนี่ยไอคันใหญ่ผมก็ใช้อยู่นะครับ ก็เลือกรุ่นที่มันไม่มีส่วนผสมของแว็กก็แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวรถดำด้านของเรามันจะเป็นด่างนะครับ ก็ผสมน้ำ1ฝาก็ได้ครับ ถ้าใครอยากจะใช้อย่างอื่นก็ ลองดูครับ เอาส่วนที่เขาเรียกว่าอะไร มันไม่มีส่วนผสมของแว็กหรือส่วนที่มันกัดสีก็ได้นะครับ มาโอเคลุยกันเลย โอเคครับ ต่อไปก็เป็นการเช็ดแห้งนะครับ ลืมบอกไปนิดนึงครับ ตรงเนี้ยที่มันเป็นแผงหม้อน้ำอ่ะให้ปรับเป็น แบบมันไม่แรงนะครับ ถ้าเป็นก๊อกน้ำที่บ้านก็ใช้แบบไม่ต้องฉีดแรง เนาะ ไอ้พวกบาร์แรงดันสูงๆก็ อย่าไปใช้นะครับ เดี๋ยวแผงรังผึ้งมันจะล้ม แล้วก็ตรงโซ่ก็เหมือนกันนะครับ ของผมมันไม่ใช่แบบแรงดันน้ำร้อยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบฉีดหน้าบ้าน เป็นสายที่แบบปรับได้นะครับ ก็ฉีดแค่นี้พอนะครับ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวก็ ใช้ผ้าแห้งเช็ดนะครับ ถ้าใครมีปั๊มลมก็ช่วยเป่าได้ก็ดีครับ ประหยัดเวลาเนาะ เนื่องจากวันนี้อากาศร้อนมากครับ เดี๋ยว <laughs> ใช้ตัวช่วยดีกว่า เดี๋ยวใช้เครื่องเป่านะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดผสมกันเนาะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ที่ทำให้รถมันแห้งนะครับโดยเฉพาะ สำคัญนะฮะก็คือโซ่นะครับต้องให้แห้งที่สุดนะครับเมื่อกี้ผมใช้ ไดโวเป่าเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะครับก็ใช้ผ้าเช็ดนะครับก็หาผ้าสักอันนึงเอาไว้เช็ดโซ่โดยเฉพาะเพราะว่ามันจะมีแบบพวกคราบจระบงจระบีนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพผ้านะครับ เนี่ยมันจะดำๆหน่อย ก็หาผ้าแยกเอาไว้เช็ดเลยนะครับตอนเช็ดนะครับก็อย่าสตาร์ทเครื่องนะฮะ ใช้ ตั้ง stand นะครับแล้วก็ใช้ผ้าลูบแล้วก็หมุนมันไปเรื่อยๆค่อยๆทำนะครับเช็ดให้แห้งแต่ถ้ามีเครื่องเป่าก็เป่าครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ อย่างนี้ก็ได้ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะใช้วิธีเช็ดดีกว่า นี่ก็ได้ ฟึบ สตาร์ทเครื่องครับ เสร็จแล้วก็เข้าเกียร์หนึ่ง ลืมไปว่า ตั้งขาตั้งอยู่นะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาขาตั้งขึ้น สตาร์ทรถ แป๊บหนึ่ง เข้าเกียร์ N ก่อน สตาร์ทรถแล้วก็เข้าเกียร์หนึ่งนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ที่ไม่แนะนำควรระวังก็คืออย่าเข้าเกียร์หนึ่งแล้วเอามือ ไป เขาเรียกว่าอะไรเอาผ้าไปเช็ดโซ่ตอนนั้นนะครับ เดี๋ยวผ้ามันจะเกี่ยวเอา <laughs> นิ้วขาดนะครับ อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะจบขั้นตอนของการ ล้างแล้วก็เช็ดแล้วนะครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนการเคลือบนะครับ เริ่มจากอันนี้ก่อนก็ได้จะได้ไม่ลืม โซแนกนะครับฉีดไปตามจุดที่แบบเราเสี่ยงว่ามันจะเกิดสนิมเนาะอย่างเช่นตรงนี้ ถ้าใครซื้อไอ้ตัวต่อพักเท้ามาต้องฉีดนะครับคอย ดูแลมันนิดหนึ่ง แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวหาอะไรมันให้มันเคลือบอะให้มันเคลือบไม่ให้มันเป็นสนิม นะครับประมาณนี้ นะครับแล้วต่อไปก็พระเอกของเรา นะ ระหว่างเคลือบโซ่กับชุดสีผมจะ พ่นชุดสีก่อนดีกว่านะครับคือโซ่เราต้องการให้มันแห้งสนิทจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะใช้สเปรย์ แมทนะครับ แล้วเดี๋ยวพอทำเสร็จเดี๋ยวผมไปตากแดดอีกทีนึงให้ดู ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เราเคลือบชุดสีเสร็จแล้วนะครับระยะเวลาผ่านไปพอสมควรนะ เรารู้สึกว่าโซ่แห้งสนิทนะครับใช้มือลูบดูแลนะ มีน้ำนะครับก็ต่อไปก็ทำการเคลือบโซ่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเคลือบโซ่เอานะครับ โอเคครับก็จะเห็นว่ามันจะเป็นไอเหมือนฟองอากาศขาวๆเนาะแต่พอสักพักอะมันจะ หายไปเองนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นจาระบีขาวเนี่ยมันจะแบบเห็นชัดกว่านะครับแต่ข้อเสียจาระบีขาวคือมันแบบจะกระดงกระเด็นกระดอนนะครับไปเลอะแบบล้อเลอะอะไรเงี้ย นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ลืมไปว่าเดี๋ยวให้เห็นความแตกต่างระหว่าง เขาเรียกว่าอะไรนะ สีด้านที่เคลือบกับไม่เคลือบนะครับเดี๋ยวไปทำให้ดูกลางแดดเนาะ โอเคครับในบ้าน มันไม่มีแสงเนาะ <laughs> ออกมาตากแดดให้ดูกันครับว่าถ้าสมมติเราเคลือบเนี่ยสีมันจะ เงาดำขึ้นขนาดไหนครับคือเนี่ยถ้าดูในกล้องผมไม่รู้เป็นไงนะแต่ถ้าเกิดดูของจริงอ่ะ แบบมันจะเห็นชัดเลยว่าแบบ มันจะเป็นเกล็ดฉ่ำๆ เงาๆเลยนะครับ อ่ะให้ดูฝั่งนี้แล้ว ฝั่งนี้ยัง นะครับเนี่ยพลาสติกฝั่งนี้ยังนะเดี๋ยวดูว่าพอเราฉีดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ แป๊บหนึ่งมือเดียว ไม่ค่อยถนัด อ่ะ ก็เขย่าอันนี้เป็นแมทนะครับสำหรับรถด้านนะ คุ้มเลยเพราะว่าผมแอร์ล็อกก็สีด้าน ก็ไม่ต้องฉีดเยอะขนาดนี้ก็ได้ครับฉีดให้ดูเฉยๆ <laughs> นะสติ๊กเกอร์ผมก็เคลือบด้านนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ฟึบความต่าง เพื่อนจะเห็นว่ามันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฉ่ำขึ้น มันไม่ได้เงาเหมือนแบบสีกลอสนะพวกสีเงาอะที่แบบเวลาไปเคลือบแก้วแล้วก็เงาสะท้อนตาแตกนะครับนี่คือเสน่ห์ของสีด้านนะครับแล้วคุณจะหลงรักมันนะ ทำความสะอาดง่ายครับไม่มีรอยขนแมว แต่ถ้าเป็นรอยทีก็คือนั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องขัดออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กับการล้างรถด้วยตัวเองนะฮะแล้วก็ ใครมีเทคนิคอะไรมาแนะนำผมได้ก็ฝากแนะนำด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของเรานะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขับขี่ปลอดภัยแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับ Black Comet Channel สำหรับวันนี้สวัสดีครับ